กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ChittaponNowarit รหัส หนึ่งสองแปด ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย ChittaponNowarit รหัส หนึ่งสองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu.
อาทะโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาสัพภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตปันสังคันติ อาทะโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีตาตาภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังโสสาราทิวาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิขันติปัจจิตาติ อาทะโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังภา อิมังคาทังอาภาสิเฉตวาคีรังเฉตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมานารา โชขมาตาจักขุมาตาสุทันตาสุทุนาคาติอาทะโคตาภะคะวะโต อาทะโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายามานุสังเหหังเทวกยังปริปุเรสันติติอัตโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยวุเยนะภิกขเวทัสโสโรกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจาเยวิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรามเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงสยทัปปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภิภา เวสันติอานาคตามันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปารามเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยทัปปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เกตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัทสาทุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตทาวจา สีโลกามานุกัสสามิ ยัตถภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัปปารังปหิตตาสมหิตาปูทุสิหาวาสันลีนาโรมหังสาปิสัมปุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพีโยบัญจสเตยตวาวานิกปิรวัฏเวตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนนเตเทวกายาอภิกันตาเตวินาถาภิกขโวเยเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปโตระหุยานังอามานุสานาทัสนัง อาเปเกสตมัทธคุงสาหัสังอาสตริงสาตังเอเกสหัสนังอามานุสานามัทสุงอาเปเกนันตมันทักคุงทิสาสภาปุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววัคคิตวานาจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนเตเทวกายาอภิกันตาเตวีนาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามีกีระหิอนุปุปโสสาตสหัสสาวายคาภูมากาปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนะอภิกขโมภุคุนังสัพพิงวนังชาสหัสสาเหมาวตายาคานานาตวะเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนะอภิกขโมภุคุนังสัพพิงวนังซาตาคีราติสาหัสสายาคานานาตวะเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนะอภิกขโมภุคุนังสัพพิงวนัง อิเจโตโสรสาหัสสายะขนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสสิโนโมทัมนาภิกโมภิกขุนังสัมติวนังเวสามิตาปัญจสัตตายะขนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสสิโนโมทัมนาภิกโมภิกขุนังสัมติวนัง กุมพิโรราชกะหิโกเวปุรสนิเวสนังพิโยนังสตตสหัสสังยะขนังปริวาสติกุมพิโรราชกะหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมาจะทิสังทัตตะรัตโททัปัสสะสติยะทันทพานังอธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวยธนามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมเด็จวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวยธนามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมเด็จวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวยธนามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมเด็จนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยัคขานังอาธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวยธนามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมเด็จนังปุริมาทิสังตรัตโทเทคนินะทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปักโควิรูปักโคกุเวโรอุตรังหิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลลามานาอัทังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิคาสามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจะ กินุคันถุนิคันถุปมาโท ทุจะปมาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจกสิ ปัญจสิโคเจวะติมพรุสีวชสาเอเตจันเยจราชานโนคันธภาสาราชุปิยา โมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสัมนิวนังอา ทาคูนาภาสานาคาเวสาราหสหตชกาคัมภรัตตราอาคูปยคาสายาติปิยามุนาตตรัตถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปาคาสัมติวนังเยนาคราเชสหสหรันติทิปาติชา ปักขิวิสุทธิจักคู่เวหายาสาวเตวนามาจาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอาภายันตทานาคราชานามาสีสุปันนะ ตาเคมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชีตาวชิราหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยาสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาปริงเสนังราหุปรมุปาคมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัฏฐวีจะเตชวโยตถากมุงวรุณาวรุณาเทวายโสโม จะยสัสสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทาเสททาเสเตสสะสากายาสเพตนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสสิโนโมทามนาภิกโมภิกขุนังสัพพิงวนังเวนทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกภะคะปุรินโททาเสทะ หาเจเตหะกยา สัพเพนันนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสิโนโมทามนาภิกโมภิกขุนังสัพพิงวนังอัทคูสาภูเทวาชาระมัคคีสิขาริวะอาริตกาจโรชาจะอุมมาบุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทาเสเตสกยาสเพตนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสิโนโมทามนาอภิกมุภิกขุนังสัพพิงวนังสมนามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปรุสิกาอาคูอาคูมโนวทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโรงหิเทวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสิโนทาเสตทาเสเตสกยาสเพตนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสัสิโนโมทามนาภิกมุภิกขุนังสัพพิงวนังสุกากรุมห้าอรุณาอาคูเวคานาซาสหะโอทาตะไคห้าปาโมคาอาคูเทวาวิชคณา สาธามัตตาหรัคชามิสกาย ยสสิโน ทานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวาสติทาเสเตสกายสเปตนะตะวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตสัสิโนโมธรรมนาอภิกโมภิกขุนังสัพพิงวนังเคมิยาวิตายามาคตกาจยสสิโน สัมพิตการามาเสธาชตินามาจะอาสวะนิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทาเสเตสกายสเปตนะตะวันโน สัพเพนามัน นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตสัสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสัพพิงวนังสัทเทเตเทวานิกยาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจเนสริสสหะปาวุฒชาติมัคคีรังโอคะตินนะมานาสวังทาเคโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตติตังสุพรหมารมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติงวนังสหัสพรหมโรกนังมหาพมเปติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสทาเสทอิสราอาคูปัจเจกสวัติโนเตสัญจมาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเตเวสมะเกมารเสนาอภิกันมิปัสสกะ มันที่ยัง เอทคันหทะพันธะราเคนะพันธมันทโวสมันตาปริวาเรธะมาโวมุนจิทะโกชินังอิติตถามหาเสโนปกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจจะสารังกตวนาเพระวังยะธาปวุสโกเมโคทานะยันโตสวิชุโกตาทาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัมพังอภิญญายะวาวคิตวนาจักกุมา นาโตอมันตยิสทาสาวเกสัสเนเตมาราเสนาอภิกันตาอตวินาถาภิกขโว เตจะอตปมากรุงสุตวาพุทธสัสสนังวีตาระเคหิปกามุงเนสังโลมจิอินชยุงสาเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารา รยปรเมสุราสุทธิ พรัมมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชผลนรชีชยชยคัมภีละโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขศาตราชยจันปา จำปาทินาคกุรคันถกชยยะคชคนนตุลง สุขระผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณเสถิ นรดีชยชยะ สุขาสุขาชีวิชยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยะธรณีสารตินสทาชยชยะมังกราชลัญญาภวเขชยชยะวรุณยักเขชยชยะรักขเสสุรพุชเตชาชยชยะพรัมเมนทคณาชยชยะราชาธิราชสหัสชัยชยปัทวิงสัพพังชยชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชยะพรัมมาสุรักโขชยชยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัค คิวายโยจะปชุนโหกุมารโรทตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยะราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชัยโยวิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาภมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาชยัน ชัยโยปิพุทธัสสะสุริมโตอายังมรัสสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชย ชโยปิพุทธัสสะสุริมโตอายังมรัสสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสุริมโตอายังมรัสสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยันชโยปิพุทธัสสะสุริมโตอายังมรัสสจปาปิมโต ปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณา มเหสิโนชโย ปิพุทธสัสริมโตอายังมราสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตาทานาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนัง อาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคตัง สุปปาตังสุมุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุจิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมนังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวารพันตัตเทปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังกายาจะ กายาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรธายุตตกาเรปวัสสันตุสวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุ จะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธาระหัง บทสวดธรรมนิยามนสุตตัง เอวัมเม สุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากปินทิกัสสะอารามเมตัตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภาทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตทโวจาโอปทวะภิกขเวตถาคานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุมะธัมมัตทิตตาธรรมนิยามตาสาเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปิปะปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนุอนิจจาติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิทาวาสาธาตุมติตตาธรรมานิยมตาสาเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาหาจิกเตเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติโอปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตา วาสาธา ตุธรรมนิธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติโอตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธรรมโวจะภควาอัตมานาเตภิกขุภควโตปภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนาวะคะเมยะนาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปัง ตังวิธานะพรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นแล้วเฉพาะหน้าในที่นั้นย่อมอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งเป็นเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่เป็นเพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากและเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยา มริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโย อาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาณโนขั้นปราศจากวิญญาณ ชุโธอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะริงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าใจสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะเร็งสุจมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมริสามิเราก็จะตายไปอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง พระเตหิกะตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาธิคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ นักขัตตา สัพเพนักขัตตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเบคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมะแทนเนี่ยภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะ เทสานิคมาจะอิสราสัปปานุภาตาสัพนภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสชาตาอัฏฐโวปาริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิเชเตสาเพปิพุทธัสสะ ทุกขัสสะกะรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายาจะหิตายะจะอัมเหรคโตสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปะ สันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตานัง สมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันตุปุตตกัง เอวังธัม เมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวด เทวดาอุโยอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิภกาโสกปตาจนิโสกาหุตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังมุญสัมปทังเทวานุ สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาเพียตาหุนตุขชันตุเทวตาคาตาสุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง หุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัปปัตตาปะเกเจกนัญญาพลังอันตานเจนะคำทำสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกจะพลังอันตานเจนะคำทำสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกจะพลังอันตานเจนะคำทำสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกจะพลังอันตานเจนะคำทำสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกจะพลังอันตานเจนะคำทำสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกจะพลังอันตานเจนะคำทำสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกจะพลังหันตานเตชนะคันธรรมสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจจะพลังหันตานเตชนะคันธรรมสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจจะพลังหันตานเตชนะคันธรรมสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้มาอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ